เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นนะครับ ติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยนะครับ เราจะลบคลิปออกให้ทันทีครับ สวัสดีครับ คลิปนี้ผมมาชี้เป้ารถคุ้มค่าคุ้มราคานะครับคันนี้ดูสีก็น่าจะทราบนะครับว่าเคยวิ่งแท็กซี่มาก่อนนะครับ แต่ราคาครับ 25,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้รถปี 2006 เลยนะครับ เล่มเอกสารเป็นเล่มบุคคลเรียบร้อยแล้วนะครับ โอนได้ปกตินะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ เครื่องเกียร์ดีนะครับพวงมาลัย power น้ำไม่นานควันไม่ไหลนะครับ เหยียบพุ่งๆครับ เกียร์เข้าชิด ไม่หลุดไม่หอนนะครับ วิ่งเงียบ วิ่งทางไกลได้สบายครับ แอร์เย็นฉ่ำเลยครับ ช่วงล่างดีนะครับ ไมล์ขึ้นครบ ภาษีสิงหา65นะครับ สีก็ตามรูปนี่เลยนะครับ เป็นเขียวเหลืองนะครับ ก็มีด้านมีอะไรบ้างนะครับ ผมรถโดนแดดบ่อยนะครับ ตอนนี้เป็นรถบุคคลเรียบร้อยนะครับ เอกสารครบโอนครับ พิกัดดูรถได้ที่ดอนเจดีย์นะครับ จังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ อันนี้เป็นล้อแม็กครับ แม็กเดิมๆยางดอกดี หลังคาเรียบๆนะครับ ไม่มีพลิกคว่ำชนหนักนะครับ ห้องเครื่องครับ เป็นเครื่องเดิมครับคันนี้นี่นะครับ ดูจากรูปแล้วถ้าไปล้างทำสีใหม่หน่อยก็เอี่ยมสวยเลยนะครับ ภายในเป็นเบาะหนังครับ หน้าต่างมือหมุน ราคาเพียง 25,000 บาทนะครับ สวยๆคุ้มๆครับ ถ้าไม่ซีเรียสเรื่องสีเรื่องประวัตินะครับ ก็ซื้อไปใช้งานได้สบายนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย อยากสวยก็ทำสีนิดหน่อยก็แจ่มเลยครับ ถ้าไม่ทำสีก็ขี่อย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่าคันนี้เปลี่ยนเป็นเล่มบุคคลเรียบร้อยแล้วนะครับ ไม่ใช่แท็กซี่แล้วนะครับนี่นะครับ สนใจก็สามารถติดต่อสายตรงถึงเจ้าของได้เลยครับ เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วครับ ถ้าหาไม่เจอคลิกที่ชื่อคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ